ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlas นะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะแนนก็จะมาดูดวง Pick a Card ให้กับทุกคนเลยนะคะ topic ในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารนะคะ ในคลิปนี้นะคะ เป็นการพัฒนาการสื่อสารระหว่างมนุษย์ กับคุณนะคะ แล้วก็พัฒนาการสื่อสารระหว่างคุณกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ สามารถดูได้ทุกเพศแล้วก็ทุกวัยเลยนะคะ เออแล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ที่ได้รับมาจากหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรใดๆกับแนนทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดอะไรออกไปนะคะ ก็ เป็นพลังงานที่ท่านต้องการที่จะสื่อเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเนาะ ไพ่นะคะมีให้เลือกทั้งหมดสองกองนะคะ กองที่หนึ่งนะคะคือ Nine of Wands Reverse นะคะ แล้วก็กองที่สอง Seven of Wands นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังคำทำนายกันเลยดีกว่าค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคนที่เลือกกรุ๊ปที่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารนะคะ โอเคค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขออนุญาตนะคะ เปิดดวงคนทุกคนที่เข้ามาดูโดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะคะ ตัวคุณคือคนที่ตัดสินใจ และเปลี่ยนทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง และกำหนดชะตาของคุณเองนะคะ ด้วยการกระทำของคุณนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกลุ่มที่หนึ่งเนาะ Nine of Wands Reverse นะคะ แล้วก็ Temperance Reverse การสื่อสารของคุณในตอนนี้นะคะ ปัญหานะคะ เกี่ยวกับการสื่อสารของคุณน่ะ มันอยู่ที่ว่า คุณนะคะยังไม่สามารถที่จะสามารถจัดการกับตัวเองได้นะคะ ยังไม่สามารถที่จะ balance พลังงานของตัวเองได้ เพราะว่าคุณยังไม่รู้ว่าร่างกายของคุณนั้นเนี่ย สำคัญมากมายแค่ไหนนะคะ แล้วก็มีจุดเด่นยังไงแล้วสามารถที่จะดึงไปใช้ได้อย่างไรนะคะ ในตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะบอกคุณว่า ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะพัฒนาในเรื่องของการสื่อสารให้ดีกับ มนุษย์ปกติทั่วไปนะคะ คุณก็จำเป็นนะคะที่คุณจะต้องรักษาสมดุลอารมณ์และความรู้สึกและร่างกายของคุณให้ดีนะคะ กินอาหารที่ดี กินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ อยู่ในสภาวะคลื่นอารมณ์ที่เต็มไปด้วยความรัก ความเมตตานะคะ ความปรารถนาดี และปราศจากความอิจฉาริษยานะคะ ความสัมพันธ์รอบตัวคุณนะคะจะดีขึ้นนะคะ คุณไม่จำเป็นนะคะที่คุณจะต้องเอาอดีตของใครต่อใครมาตัดสินเขาในระยะเวลาสั้นๆนะคะ เพราะทุกคนนะคะมีกฎแห่งกรรม มีกรรม มีการกระทำ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำอ่ะ เป็นของตัวเองโดยที่ไม่มีใครรู้หรอกค่ะว่าเขาทำไปเพราะอะไรและเขาทำไปเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาทำไปเพราะเขามีหน้าที่ที่จะต้องทำให้มันเกิดสิ่งนั้นนะคะ แล้วคุณไปตั้งแง่กับเขา มันก็จะเป็นกรรมกับคุณ คุณจะต้อง คุณอาจจะต้องตกอยู่ในสภาวะที่นั่งลำบากด้วยการที่รู้สึกไม่สบายกาย รู้สึกไม่สบายใจ และมีแต่สิ่งแย่ๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ เพราะเขาอาจจำเป็นที่จะต้องมีหน้าที่ที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เพื่อที่จะทำให้คุณหรือคนรอบตัวของเขานะคะ มีสภาวะจิตที่สูงขึ้นโดยการที่มองเห็นว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยควรที่จะเปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาไปในทิศทางไหนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เกิดพลังงานลบนะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนพลังงานลบนั้นให้เป็นบวกได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเรียนรู้พลังงานนั้นได้ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่พลังงานที่เป็นบวก คุณก็จะปล่อยปละละเลยในสิ่งสิ่งนั้นนะคะ เพราะสิ่งสิ่งนั้นจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้น ฉะนั้นแล้วนะคะมีเมตตากับตัวเองและมีเมตตากับผู้อื่นจะทำให้การสื่อสารของคุณดีขึ้น ส่วนใครนะคะที่อยากจะสื่อสารกับจิตวิญญาณในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ เป็นการสื่อสารกับจิตวิญญาณของคุณเนี่ย คุณจำเป็นนะคะที่คุณจะต้องเคลียร์ความโกรธ ความเกลียด ความแค้น mindset ของคุณนะคะ คุณจำเป็นที่คุณจะต้องเปลี่ยน mindset ของคุณนะ เพราะ mindset บางอย่างของคุณนะคะ มันทำให้เกิดความเกลียด มันทำให้เกิดความโกรธ มันทำให้เกิดความแค้นนะคะ คุณจะต้องจัดการส่วนนี้ให้ได้นะคะ การจัดการในส่วนนี้ให้ได้นะคะ ก็คือการมองทุกอย่างเป็นปกติ แล้วมองว่ามีด้านขาวก็ต้องมีด้านดำ คนที่มีหน้าที่นะคะ จำเป็นที่จะต้องมีหน้าที่ในด้านขาว และหน้าที่ในด้านดำเช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่แปลกและมันไม่ผิดถ้าเขาจะทำหน้าที่ของเขาให้เต็มที่และให้ดีที่สุดเพื่อที่จะกระตุ้นนะคะ กระตุ้นให้คุณนะมีพลังบวกมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ โฟกัสกับสิ่งที่มีโฟกัสกับสิ่งที่เป็นและทำเข้าใจโลกตามจริงให้ได้มากที่สุดนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ สามารถที่จะเตือนและสื่อสารกับคุณได้นะคะ เพราะคนที่เข้ามาเลือกในคลิปนี้นะคะ แล้วก็มาเล่นในคลิปนี้เนี่ย ส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นผู้ที่อยู่ในระดับของการปฏิบัติ นะคะ เป็นผู้ปฏิบัติ เป็นผู้ฝึกปฏิบัติ แล้วเป็นผู้ที่หาทางหลุดพ้นน่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ คุณจะต้องเข้าใจว่าสิ่งที่คุณต้องการคือการหลุดพ้น และการหลุดพ้นไม่สามารถหลุดพ้นได้ด้วยพลังงานบวกเพียงอย่างเดียว แต่คุณจำเป็นที่จะต้องรู้ในพลังงานลบและเข้าใจความจริงของโลก ในลักษณะที่ไม่ใช่มนุษย์เข้าใจว่าแยกแยะถูกผิดชั่วดี แต่เป็นความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณเข้าใจในจุดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสามารถที่จะพัฒนาได้ และ balance ให้ได้ในระหว่างจิตวิญญาณกับร่างกายมนุษย์ของคุณนะคะ จะต้องมี balance ให้ได้ คุณจะต้องฝึกจิตคุณสูงแล้ว ร่างกายของคุณก็จะต้องสูงด้วย มันจำเป็นที่จะต้องไปพร้อมกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นั่นก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สำหรับทุกคนที่ตั้งจิตตั้งใจที่จะเข้ามาเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของคุณ แล้วก็พัฒนาร่างกายและความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณและคนรอบตัวคุณนะคะ ขอให้คุณนะคะพบหนทางที่ใช่สำหรับตัวคุณนะ สำหรับวันนี้นั้นก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกรุ๊ปที่สองนะคะ นั้นก็ต้องขออนุญาตเปิดดวงทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูนะคะ โดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะคะ โอเคค่ะ นั้นก็ต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าอ่านตาม energy หน้าไพ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สื่อสารลงมาเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่มีการตัดสินใดๆจากแนนนะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อสารผ่านหน้าไพ่ Seven of Wands นะคะ The Fool นะคะ แล้วก็ Magician Reverse นะคะ ว่าการสื่อสารของคุณนะคะ ปัญหาของมันนะคะ ไม่ว่าจะกับอะไรก็แล้วแต่ในตอนนี้ค่ะ ก็คือคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก่งแล้วก็ยึดติดในความ perfect ทุกสิ่งทุกอย่างต้อง perfect ต้องดีต้องเลิศเลอเท่านั้น มันถึงจะดี มันถึงจะได้ มันถึงจะใช่ แล้วคุณก็มีบรรทัดฐานเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ สิ่งตรงนี้ค่ะ มันเป็นกำแพงที่บล็อกคุณนะคะ จากการพัฒนาจิตวิญญาณ แล้วก็พัฒนาตัวตนร่างกายของคุณ แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างของคุณนะคะ ถ้าคุณอยากจะทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะคะ เอ่อ ในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการจะบอกเกี่ยวกับมนุษย์นะคะ ในการสื่อสารกับมนุษย์ปกติทั่วไปนะคะ ก็ต้องยอมรับนะคะว่ามนุษย์นะคะไม่ได้ไม่ได้ perfect นะคะ มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี มีทั้งด้านที่คุณชอบและมีด้านที่คุณไม่ชอบ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ นี่ก็เป็นปกติของมนุษย์โลกที่ถูกสร้างขึ้นมาบนโลกนี้นะคะ ไม่มีใครดี ไม่มีใคร perfect เพราะว่าทุกคนเกิดมาเพื่อเรียนรู้ และแก้ไขและช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นเนี่ยจะสามารถที่จะทำได้ดีที่สุด และเต็มที่ที่สุดเมื่อคุณสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้ว นะคะเพราะนั่นเป็นกฎของโลกค่ะเพราะนั่นเป็นกฎของโลกทุกคนลงมาเพื่อบทเรียนอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือชดใช้กรรมบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ลงมาเพื่อเรียนอะไรบางอย่างหรือรับรู้อะไรบางอย่างน่ะ จะขาดบางส่วนเพื่อที่จะเข้าไปเติมเต็ม เพื่อที่จะเข้าไปเรียนรู้และเข้าใจในส่วนส่วนนั้นเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การเป็นน้ำเต็มแก้วไม่ได้ทำให้จิตวิญญาณของคุณอยู่ในระดับสั่นสะเทือนที่สูงขึ้นนะคะแต่มันทำให้คุณอะอยู่ในจุดจุดเดิมและไม่ตกต่ำไปกว่าเดิมเท่านั้นเพราะฉะนั้นนะคะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่าง ชอบอะไรทำในสิ่งนั้นไม่ชอบอะไรก็ไม่ต้องทำในสิ่งนั้นนะคะใช้หลักการนี้กับตัวเองและกับคนอื่นเช่นกันแล้วการสื่อสารของคุณความเข้าใจของคุณจะสูงขึ้นอยู่ในระดับที่สูงขึ้นนะคะคนที่มี skill การสื่อสารที่ดีนะคะจะสามารถได้รับความรักความเมตตาจากคนรอบข้างและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และ พลังงานที่สูงขึ้นเพราะ คุณมีพื้นฐานจิตใจในระดับที่คู่ควรที่จะได้รับในสิ่งนั้นนะคะโอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสามารถที่จะบอกแล้วก็สามารถที่จะเตือนคุณได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะนั้นก็ต้องขอขมาด้วยนะคะถ้าเกิดว่าพูดอะไรรุนแรงไปนะคะหรือว่าก้าวล่วงใครนะคะก็ต้องขอขมาด้วยเช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะนั้นก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย